Week สอง week แล้วเราก็เลยแบบอย่างนี้ต้องรีวิวแล้วปะมันใช้ง่ายจริงๆเว้ย แต่ใบเนี้ยมันทำให้เราไม่ค่อยอยากเปลี่ยนกระเป๋าเลยนะทุกคน
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คิดถึงกันไหมแบบ ประมาณหนึ่งหนึ่งเดือนกว่าๆเลยอะคือเราไม่มี mood ที่จะแบบอยากจะมาอัดคลิปหรือใดๆอะไรเลย แต่ว่าช่วงนี้นะคะก็คือมีกระเป๋าใบโปรดแล้วก็อยากจะมาแบบรีวิวเพราะว่าเพิ่งได้มาเหมือนกันหลังจากที่ Dior นะคะ ปรับขึ้นราคาไปอีกแล้ว ปกติเราไม่ใช่ เอฟ ซี Dior นะ แต่แบบคือใบเนี้ยมันเป็นใบที่ขอเกริ่นก่อนเนาะ เราดูใน ไอ จี เพื่อนว่าแบบเฮ้ยมันน่ารักอะเราก็แบบ อยากได้อะจริงๆเราดูไว้เป็นสีฟ้านะคะ ก็คือโชว์เลยได้ไหมโชว์เลยละกันนี่นะคะ จ้านานวันนี้นะคะมาแบบไม่มีถุง เพราะว่าเราจะทำ What's in my bag ด้วยนะทุกคน เพราะว่าแบบคือใบนี้มันเป็นใบที่เราชอบมากรู้สึกว่าแบบมันใช้ง่ายจริงๆเว้ยเราก็เลยแบบมันมันใช้อะตั้งแต่ได้มาเราใช้ติดติดกันประมาณ week สอง week แล้วเราก็เลยแบบ อย่างนี้ต้องรีวิวแล้วปะอย่างนี้ต้องรีวิวแล้วปะการที่เราจะหยิบไฟขึ้นมาหยิบกล้องขึ้นมาหยิบไมค์ขึ้นมาเนี่ย มันต้องแบบมี mood อะทุกคน ตอนนี้ mood มันมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นมาค่ะ คือเดี๋ยวเราจะรีวิวกระเป๋าก่อนนะว่า กระเป๋าใบเนี้ยอะไรยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น DIOR BOBBY Bag นะคะ เป็นไซส์ medium ปกตินะคะเราสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เซนนะคะ เราจะไม่ซื้อกระเป๋าที่เป็นไซส์ medium เลยเนื่องจากว่ามันจะมันสูงกว่าเราอะคือสะพายแล้วมันจะยาวเกินไป แต่ใบนี้นะคะเราได้มาใช่ปะเราปรับสายที่สายสุดเนาะก็คือสะพายพอดีเป๊ะเลยตอนแรกอยากได้ใบเล็กกว่านี้ จริงๆเราอยากได้เป็นใบเหลี่ยมทุกคน แต่ว่าพอไปลองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลอง insert ให้ดูนะคะ เป็นเป็น montage เหมือนกันหรือเปล่าถ้าพูดผิดอภัยด้วยนะคะ แต่ว่าคือสะพายแล้วมันไม่สวยเลย แต่พอดีว่า วันนั้นอะที่ช็อปใช่ปะเราไปลองตัวเนี้ยเป็น Bobby มาเหมือนกัน เฮ้ยมันมันเข้าเว้ยแก เดี๋ยวเราจะ insert รูปให้ดูตอนที่เราใส่นะคะ ขอ insert มาเลยค่ะ insert ตรงนี้เลยค่ะ เป็นรูปนะคะ ตอนหันหลังหันหน้าอะไร แต่ว่ามันพอดีกับตัวเรามาก แล้วมันจุมากทุกคน เราใช้ทุกวันเลย ตั้งแต่ลุคแม่บ้านยันลุค ซี อี โอ อะ ใช้ได้จริงๆ ตัวนี้นะคะขอเริ่มเลยนะคะรีวิวนะคะ ตัวน้องนะคะจะเป็นหนังคราฟนะคะทำไมเราต้องถือแบบนี้วะ เอาแบบนี้แล้วกัน น้องนะคะจะเป็นหนังคราฟนะคะ ทุกคนดูเลยว่ามันสวยมากทุกคน คือ เราแบบชอบมากจริงๆเลย คือสายนะคะก็จะถอดได้ใดๆจริงๆถือเป็นครัชก็น่าจะสวยนะ เป็นสไตล์แบบวินเทจเกาหลีมินิมอลเพราะช่วงนี้บ้าเกาหลีมากเพราะว่าดูซีรีส์บ่อยนั่นเองก็จะแบบอินอะแบบอยากได้กระเป๋ามินิมอลมาแบบใส่แต่งตัวมินิมอลเกาหลีกรุบกริบสไตล์นี่เลยทุกคน ตัวนี้นะคะเฮ้ยอยากจะบอกว่าแป๊กมันแบบค่อนข้างแบบทุกคนดูดิ มันแบบปึกอะมันปึกแล้วมันแน่นมากเราเคยเอาข้าวเกรียบ สองห่อใหญ่ๆอ่ะมันเหน็บไว้ตรงเนี้ยคือมันก็อยู่ไว้ทุกคนก็คือมันเป็นกระดุมแป๊กนะคะอย่างนี้นะคะเปิดเข้ามานะคะอย่างเราอ่ะเราไม่มีปัญหาเลยอันนี้เราได้มือสองมาเดี๋ยวราคาจะบอกกันทีหลังนะคะนี่คือเปิดมาเป็นหนังกลับนะคะข้างในแล้วก็คือจุของได้แบบ จุๆอะค่ะข้างหลังนะคะเราก็ไว้ใส่แบงค์ใส่อะไรเวลาที่แบบอยากหยิบง่ายๆก็แบบฟรึบ เอออะไรใดๆอย่างนี้ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นอะไหล่ทองแบบนี้เนาะดูสิทุกคน close up นะคะก็เป็นอะไหล่ทองนะคะตรงนี้ก็เขียนว่า Dior นะคะปกติจะไม่ไม่เคยซื้อกระเป๋า Dior เลยตัวนี้เป็นแบบ my first very first Dior เลยนะคะแล้วก็จะเป็นนี่นะคะเป็นล็อกนะคะมีทั้งหมดกี่ล็อกอะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าล็อกใดๆนะคะแล้วก็สายหนังนะคะปรับได้นะคะเวลาปรับก็เผื่อคนไม่รู้เนาะเราไม่รู้เราก็ทักไปถามเพื่อนอะไรแกปรับยังไงเออเพื่อนบอกว่าให้ดึงนะคะตอนแรกก็แบบกดเว้ยเป็นสวิตช์ไฟก็กดอยู่นั่นแหละกดไม่ออกนะจ๊ะทุกคนต้องงี้นะคะแงะขึ้นนะคะ เดี๋ยวนะทุกคนไม่ค่อยอยากแงะเลยอะมันแบบมันแบบ มันกลัวจะพังเว้ยเดี๋ยวขอลองแงะก่อนเพื่อทุกคนเราจะทำ
A few moments later.
เออโอเคเนี่ยเห็นปะพอแงะแล้วมันปรับสายมาง่ายมากทุกคนแต่คือหลังจากที่ปรับตรงนี้แล้วเรายังจะต้องไปปรับตรงนี้ด้วยนะมันก็แอบไม่ง่ายแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ปรับนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ปรับเราก็จะแบบแปะไปเหมือนเดิมนะคะโอเค คร่าวๆนะคะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากเลยเนาะกระเป๋ามันเป็น simple มากอะทุกคนเป็นหนังคราฟนะคะข้างในเป็นหนังกลับนะคะแล้วก็วิธีการดูแลรักษาของเราเหมือนเดิมเลยแล้วก็เก็บแล้วก็ห่อผ้าใดๆอะไรยังไงเหมือนเดิมนะคะต่อมานะคะเป็น What's in my bag นะคะเพราะว่าแบบอยากจะแบบโปรโมทมากเพราะว่าน้องแบบใส่ของได้เยอะจริงๆนี่นะคะเราก็จะมีแบบเจลแอลกอฮอล์นะคะแบบสเปรย์อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ไซส์ที่ทุกคนจะใส่นะคะก็เป็น card holder นะคะแต่เราชอบใช้รุ่นนี้มากเราใช้มานานแล้วเราใช้ตั้งแต่ตอนที่มันเป็นกระดุมแป๊กแล้วก็มาถึงจุดนี้เพราะมันทนมากนะทุกคนแล้วก็ปกติจริงๆเราจะพกโทรศัพท์ไว้สองเครื่องนะคะเครื่องนี้หนึ่งแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งหนึ่งก็คือใส่ได้นะทุกคนก็มีกุญแจรถได้ๆลิปสติกเราพกแค่นี้เว้ยเราพกแค่นี้จริงๆเพราะว่าเราเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยแต่ใบเนี้ยมันทำให้เราไม่ค่อยอยากเปลี่ยนกระเป๋าเลยนะทุกคน เออได้ๆใครกำลังมองอยู่นะคะตอนนี้นะคะน้องนะคะสุทธินะคะที่เว็บไซต์นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเราได้มาในราคาแปดสิบแปดเลขสวยปะคือตอนแรกอะเจ้าของกระเป๋าเขาแบบประกาศขายไว้ที่เก้าแต่เราดูผิดเป็นแปดเว้ยเราก็แบบงงเว้ยตอนที่ไปเอาแล้วเราก็แบบ ไม่เป็นไรค่ะ เราโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเออเอามาเราก็แบบลดหน่อยไหมคะอะไรเงี้ยเขาก็ลดให้นะคะแล้วก็แบบขอบพระคุณมากคือไอใบเนี้ยเราได้มือสองมาอย่างที่เราบอกว่าให้เลือกร้านดีๆใช่ปะคืออย่างของเราอะเป็นเจ้าของขายเองเราอะคือถ้ากระเป๋ามันราคาสามหมื่นอะเราอะอยากจะนัดรับแนะนำให้นัดรับนะทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้ใช่ปะว่าแบบ มันจะอะไรยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็นัดรับนะแต่ตัวนี้มันแปะใช่ปะเราก็ขอมาจำให้เขาเก็บมาจำแค่ห้าร้อยไว้ปกติก็ต้องมีพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนั้นก็ไปเอาเลยทุกคนแล้วเราก็แบบ ชอบมากตอนแรกแบบไม่อยากใช้เงินใช่ปะพอได้ใช้แล้วแบบ รู้สึกแบบ happy อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าน้องคุ้มจริงๆนะคะ ก็คือคลิปวันนี้นะ สั้นป้าทุกคนแค่ หก นาทีอะมันสั้นมากอะคลิปต่อไปอยากดูอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้นะ เดี๋ยวเราจะเอากระเป๋ามาอัปเดต แล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์หรืออะไรที่ทุกคนอยากจะดูไหม ไม่รู้แต่ฉันจะโชว์ค่ะ บ๊ายบาย